เหมือนกับยกเอาภาระหนักอึ้งออกจากตัว ซึ่งในที่สุดเราก็ติดในรอบหกคนโอ้โหมันไม่ใช่ของหมูไม่ใช่ของหมูจริงๆเพราะว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อตอนแข่งแฟนพันธุ์แท้ตอนประเทศฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหผมว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยขนมเลยสำหรับหมวดแรกสามวินาทีถือว่าเกินเป้า พอมาหมวดที่สองนี่โอ้โหข้อนี้ขนมเลยนึกว่า คือคำตอบก็คือรู้หรือไม่รู้จบ พูดถึงกิโยตินปั๊บในสมองเรามีทันทีประวัติวันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆหมูมาก แล้วก็จิ๊กซอว์นี่สิที่ถือว่าทำแสบมากแทนที่จะเดินทางสู่สวงสวรรค์โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ว่าสะดุดล้มตกเหวลงไป แล้วข้อสุดท้าย ข้อนี้ก็ต้องยอมรับว่าหน้ามืดตามัวจริงๆมันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็โชคดีครับในที่สุดก็สามารถที่จะหลุดรอดเข้าไปได้ ตามความตั้งใจที่คิดว่าก็คงจะต้องไปเจอกับ ใครบางคน ที่ได้เคย หยอดคำสบประมาทเอาไว้ ดังนั้น อืมเสียวิโรจน์วายเนี่ย ต้องเจอกันหน่อย ต้องเจอกันหน่อย
หน้าหน้านี้เลยนะครับที่หนึ่งนะครับเป็นคุณแซนดี้หงนะครับหนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะครับช่างเล็กที่สองแปดสิบแปดนะครับคุณกรันนะฮะคุณวิโรจน์นะฮะวายนะครับแล้วก็คุณพงเทพนะฮะหนีบเข้ามาก่อนแล้วก็เข้าไปจริงเจ็ดสิบห้าแล้วกะสถิตินะครับแม่เกาะเจ็ดสิบห้าเท่ากันโป๊ะเลยนะครับฝรั่งเศสนะครับเป็นหกคนครับ และจะเริ่มต้นนะครับแข่งขันนะครับก็ศุกร์หน้าเป็นต้นไปเลยนะครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีรอบชิงชนะเลิศนะครับสวัสดีครับ